บอนหูช้างด่างเหลือง ต้นแม่ต้นที่สอง สำหรับต้นแม่ต้นนี้นะครับ บอนหูช้างด่างเหลืองเป็นต้นที่สองของสวน ผมจะเรียกแม่เล็กนะครับ เป็นแม่ต้นเล็ก ต้นนี้แยกหน่อออกมาได้หลายต้นนะครับ ด่างสวย ทุกหน่อนะครับ เกือบทุกหน่อ ไม่ไม่มีติดเขียวนะครับ อาจจะมีบางหน่อที่ด่างจัดบ้างไม่จัดบ้างนะครับ ก็เพิ่งแยกไปนะครับ ก่อนหน้าเพิ่งแยกหมด พามาดูหน่อกันนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ตัดหญ้าหญ้าที่สนามหน้าบ้าน รกมากนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่แยกนะครับ หน่อเขาค่อนข้างที่จะสูงแล้วเกินสามสิบเซน ตัวนี้ใบตก คือมันจะทิ้งใบแล้วนะครับสำหรับหน่อนี้ต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ด่างนะครับ ก็ กำลังท้องนะครับ ใบใหม่ ใกล้จะออกมาแล้ว ส่วนใหญ่รากมันเต็มหมดแล้วนะครับ คือต้นที่เป็นกระถางใสเนี่ยจะเห็นรากเขาเลย อ่าตัวนี้รากก็เริ่มลงมาด้านล่างแล้วนะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองเป็นไข่ นะครับ ต้นที่สาม เนื่องจากว่า เลี้ยงติดแม่นะครับ เลี้ยงติดแม่นานแล้ว จำนวนมันเยอะเกินนะครับทำให้ก้านใบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง มันก็ตกนะครับ ใบเขาตก ตัวนี้หลอดใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ ไม้หน่อต้นที่สองนะครับ นี่ก็ตกใบ มันจะทิ้งใบแล้วนะครับ กำลังจะทิ้งใบตัวนี้เป็นหลอดใหม่มา ครับ รากน่าจะลงล่างแล้ว ต้นนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ยังไม่เห็นรากเท่าไหร่ ต้นที่สามนะครับ ไม้หน่อ ใบมันทิ้งแล้วนะครับ ตัวนี้หลอดใบใหม่นะครับ เพิ่งจะกลางเลยตัวนี้ ผมก็จะตัดแล้วนะครับ ใบรอให้เขา สร้างฟอร์มใหม่นะครับ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว ยังไม่ค่อยเห็นรากทะลุเท่าไหร่ แต่ว่ามันมันมีในกระถางแล้วล่ะครับ เพราะว่า มันเป็นกระถางทึบ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสองต้น แยกพร้อมกันนะครับ แยกพร้อมกัน สองต้นนี้ด่างสวยมาก เห็นไหมครับ สวยมากนะครับ ที่ใบล่าสุด ใบล่าสุด อ่า คือด้านล่างยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่า เห็นไหมครับ ในกระถางเนี่ยรากเดินเต็มหมดละ นะครับ รากเดินรอบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุลงไป อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้สวย สวยมากต้นนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใบ นี่ใบใหม่นะครับ ใบใหม่เพิ่งออกมา สำหรับแม่ต้นเล็กต้นนี้นะครับ แยกออกมาเป็นไม้หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ห้า เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นรากไหมครับ ให้ดูมุมนี้แล้วกันเนาะ ต้นนี้รากจะน้อยกว่าอีกต้นหนึ่งนะครับ รากน้อยกว่าต้นนี้ แต่ว่า หลอดใหม่เดินเรียบร้อยนะครับ แข็งแรงแล้ว สองต้นนี้กะว่าจะไว้ตั้งแม่ต่อ สวยดีนะครับ